สวัสดีค่ะ มาเจอแล้วกับ Ford Ranger Cab XL Plus Sport นะคะ ตรงนี้จำหน่ายอยู่ที่ราคา หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท ตอนนี้เราอยู่บ้านลูกค้าที่จังหวัดสระบุรีค่ะ ตัวนี้นะคะนอกจากที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะคะ มีไฟ Mustang Style นะคะ ครีบฉลามสามครีบ แล้วก็ไฟ Daytime เวลาวิ่งกลางวัน แล้วก็เวลามีไฟเลี้ยว เราเลี้ยวนะคะ รถด้านหน้าก็จะสามารถเห็นได้อย่างชัดเจน แล้วก็มีวงแหวนพร้อมกับไฟ
สี่ เจ็ดสอง
Day Eye หรือ Blue Eye ตัวนี้ลูกค้าเลือกได้ค่ะว่าเป็นสีอะไร
สี่
ตัวชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ธรรมดานะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอก ตัวนี้พิเศษจริงๆ คือเรามีเซ็นเซอร์หน้านะคะ ให้ด้วย สี่ จุด แล้วก็ไฟรูปตัว C มีมีไฟตัวตรงกระจังนะคะ เป็นแบบยาว F O R D Ford เป็นสีดำขอบสีแดงคำว่า Ranger บนฝากระโปรงเป็น
ก็อยู่ที่ว่าพี่จะเปลี่ยนปีกนกด้วยไหมครับตอนเนี้ย
โครเมียมนะคะ แล้วก็ตัว
ถ้าเปลี่ยนปีกนกด้วยมันจะอยู่ประมาณสามหมื่นเจ็ด
สกู๊ปบนฝากระโปรงนะคะ เป็นรูปแรด
นี้เพราะว่า
เป็นขนาดใหญ่
ตัวโช้คมัน
ตัวนี้
ที่หมื่นเจ็ดหมื่นแปด
สวยมากๆเลย
เปลี่ยนโช้คไปเลย
ไฟตัดหมอกตัวนี้ไม่ได้มีมากับตัวรถเราติดตั้งเพิ่มเติมให้
โช้คเนี่ยด้านหน้าเขาจะเปลี่ยน
แล้วก็กันแข้งข้างล่างเนี่ยตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีบรอนซ์เงินเพื่อให้ตัดกับสีดำ
ตัวแกนด้านในสปริงมันจะอยู่สปริงเดิมแต่ด้านหลังมันจะเปลี่ยนหมดเลย
ก็สวย อย่างลงตัวเลยทีเดียวนะคะ ตัวล้อเป็นขอบ
ถ้า
สิบหก
ถ้าเป็นชุดของเขาอ่ะมันจะก็ลงอยู่แล้วพี่เพราะว่าหัวปกติ
ยาง Monster เอทีสาม นะ คะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราแค่ยกเฉยๆเงี้ยก็ไม่ได้แนะนำ
ตัวนี้เป็น Marvel Max ขอบสิบหก
เพราะว่าส่วนมากที่ลูกค้ายกไปเฉยๆเขาก็พอนั้นเสร็จเขาก็ไปไป
คลิปจะเป็นสีแดงเพื่อให้เข้ากับ ตัดกับตัวรถนั่นเอง
เปลี่ยนอยู่ดีครับ
ด้านข้างก็จะมีคำว่า Ranger สีขาวแล้วก็ White Tag สีแดง
เพราะว่าโช้คเขาทำมาแค่
นะคะ
ความสูงแ
คิ้วล้อตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบบไม่มีหมุดนะ
แต่ว่าถ้าเรายกไป
มากับตัวรถเลย
เราก็สามารถ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นโค้ดเนี่ยคือมันเป็น
ตัวเบ้ามือจับกันริ้วรอยนะคะ
ตัวฟรี
เวลาคุณผู้หญิงเปิดว่าจะมีแหวนวงวีแหวนก็ อาจทำให้เป็นรอยได้ กันสาดสี่ชิ้นพร้อมกับราวหลังคาสีดำแล้วก็ roll bar Outlander ลายกราฟิกนี้ลูกค้าเลือกได้ค่ะว่าอยากได้เป็น อ่าลายอะไรนะคะ รวมมาถึงลายกราฟิกด้านข้างรอบ ตัวรถนะคะ
ส่วน
อยากจะ
ไม่เสร็จนะ
อ่ามีชื่อตัวเองหรือ อยากจะ เป็นชื่อบริษัทก็สามารถทำได้นะคะ ตัว Outlander ตัวนี้มีไฟเบรกดวงที่สามด้วยเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับ ตัวลูกค้าเองเพราะว่าคนขับมาด้านหลังเขาจะได้เห็น เช่นเดียวกันกับกันชนท้าย มีเซ็นเซอร์ ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เดิมๆมากับตัวรถไม่มี เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น มีกล้องบันทึกวิดีโอหน้ากล้องบันทึกวิดีโอหลังให้ด้วยนะคะ พร้อมกับจอ Android เก้า นิ้วเซ็นเซอร์ สี่ จุด แล้วก็ตัวนี้เวลาเราเบรกมันจะมีคล้ายๆสปอตไลท์ยิงออกมาทำให้คนด้านหลัง
จริงไปเอาคืน
เห็นหรือว่าใส่เกียร์ถอยตรงนี้ก็จะ ยิงออกมานะคะ มีไฟออกมา มีห่วงโอเมก้าแล้วก็มีลูกบอล
ค้าดีก็อย่างนี้นะครับผม
ด้วย
ถ้าบางคนลูกค้า
ข้อไฟท้ายแล้วก็
พันเดียวยังเอาคืนเลยครับ
มือดาบท้ายด้านหลัง
ก็เราเราตกลงใจที่ไปอยากได้กับเขาเราไปจองแต่พอเราเจอ
แต่ว่าไม่ไม่เกี่ยวนะครับของผมอ่ะ
จอ Android เก้านิ้วด้านในเนาะ
ค้าคือถ้าลูกค้าอยากจะซื้อที่โชว์รูมไหนต่อให้คือผ่านแล้วหรือยังไม่ผ่าน ก็เราก็
ก็รวมๆประมาณนี้ค่ะขออนุญาต
เพราะว่ามันเป็น สิทธิ์ของลูกค้าครับลูกค้าก็ต้อง
อ่า อวยพรให้ลูกค้านะคะล้อหมุนเป็นเงินเป็นทองทำกิจการใดๆ
อย่างถ้าเข้า
ขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกการเดินทางกับรถคันนี้ให้ปลอดภัยนะคะ ล้อหมุนไปทางไหนก็ มีเงินมีทอง
จะเปลี่ยนแล้วอะไร
ใส่ รถ
ก็เราก็เลยปล่อยไปเฉยๆ
โอเคค่ะ ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ค่ะ
บางที